พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หากเอ่ยถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นรากฐานสำคัญของพระกรรมฐานสายวัดป่า ชาวพุทธจำนวนมากนะคะ ย่อมน้อมรำลึกถึงคุณธรรม ความเพียร และก็การปฏิบัติอย่างเรียบง่ายมั่นคงของท่าน สถานที่หนึ่งที่เก็บรักษาความทรงจำและสิ่งของอันล้ำค่านี้ไว้ก็คือ พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ตั้งอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่มั่นละสังขาร พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2516 เพื่ออนุรักษ์เครื่องอัฐบริขารและเผยแพร่คำสอนของหลวงปู่มั่น ภายในจัดแสดงสิ่งของที่ท่านเคยใช้จริง เช่น จีวร สบง บาตร รัดประคต รวมถึงเครื่องธุดงค์อย่างกลด มุ้ง หมอน และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเล็กๆ น้อยๆ อย่างคนโทน้ำ มีด ช้อน จอกไม้ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงวิถีชีวิตอันสมถะ เรียบง่ายและเปี่ยมด้วยสติ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสดงอัฐิธาตุและรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น เพื่อให้ผู้มาเยือนได้กราบสักการะและน้อมรำลึกถึงคุณธรรม พร้อมทั้งจัดแสดงประวัติและแนวทางการปฏิบัติธรรมที่ท่านได้ถ่ายทอดไว้แก่ศิษยานุศิษย์ สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่เพียงของใช้ธรรมดานะคะ แต่คือร่องรอยแห่งความเพียรและเมตตา เตือนใจเราว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะวางและก้าวเดินด้วยสติ